ถ่ายจริงแล้วไม่ช่วยร้องนี่ผมแย่แน่
พี่อ๋อยพี่อ๋อยเอาไม้โซโล่อย่างเดียว
เมื่อกี้บอกพ่อบอกขอเสียงคนโสดนี่กันใหญ่เลยนะ
ถ้าเก้าอี้ไม่พอเพื่อนเพื่อนผมนั่งนั่งพื้นก็ได้นะ
ไหน
ครับสวัสดีครับพี่เคนสวัสดีน้องนนท์ครับผม
ไม่เจอกันตั้งนาน
ไปตรงไหน
นั่งตรงนี้ดีกว่า
ไม่พี่เขานั่งเก้าอี้นั่งพื้นที่ไว้วางแว่นตา
อ๋อ ถ้ามีแต่ตาที่มาที่คุยกันได้ผมคุยจะโดนแน่ ปอเลย เปิดปอ
เฮ้ย
ด้วยดิ
จังลองถ่ายลอง
ใส่กันหมดไอ้ปอไปเอาแว่นมาเร็ว ยืมใครก็ได้อะตอนนี้เร็ว
เอ้า
ปานปานปานนั่งถอยเข้าอีกถอยเข้าอีก
อ๋อ คิวทองก็อย่างเงี้ย
วันที่หน้าก็ว่างยาวกันไปเลย
ได้ปะไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้วปานสิบแล้ว ใช่ใช่ดูแล้ว
จริงๆเพลงนี้ที่เราเราเรามาเปลี่ยนทำนองแล้วก็ เปลี่ยน
แฟนคลับแฟนคลับ
มาอย่างนี้เลยมา ความหมายอย่างนี้เลย
เขาไม่ให้ร้องเพลง
ฮะ
รอแล้ว
นี่ถ้าผมไม่รักเนี่ย สู้ไปแล้วนะแต่ว่านี่ ผมรักจริง เวลาเรารักใครเราต้องยอม แล้วก็แฟนคลับนี่ผมยอมตลอดนะพี่เคน ไม่ใช่บ้างแฟนคลับผมจะขี้นอยขนาดไหน
รักพี่โน่ไหมคะ
รักรถไหมไม่
ปานปานบอก เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนชีวิตหนึ่งครับ
กินนั่นแรงมากอ่ะ
โอ้ได้ได้
เดี๋ยวเป็นพิธีกรเชิญเข้าแล้วกัน
ได้
เดี๋ยวพี่จะนอนเป็นพรมให้สักครู่
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยืนด้วย
กรีดได้เต็มที่นะครับแฟนคลับครับ